ตกลงเมื่อวานตอนเย็นได้คุยกันเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรหรือไม่ครับ และถ้าไม่ได้คุยทำไมจึงไม่ได้คุยกันครับ
ประเด็นแรกก่อนเลยครับพี่ดนัยพี่อมรรัตน์ครับ
ค่ะ
มันเป็นการประชุมทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแต่เดือนนี้เราไม่ได้ทานข้าวกันเฉยๆนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าจะมีการพบปะพูดคุยกันในตัวพรรคร่วมรัฐบาลกันทุกเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
และคราวนี้ที่ท่านภูมิธรรมเชิญประชุมเมื่อวานนี้เพราะว่าวันนี้ท่านจะเดินทางไปคาซัคสถาน
ครับ
และจะกลับมาอีกทีวันที่20กว่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันท่านก็กลัวว่าจะเว้นระยะช่วงระยะเวลามากเกินไป
ครับ
นะครับก็เลยการมีการเชิญประชุมเมื่อวานนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ในห้องประชุมก็จะแต่งชุดขาวกันไปเพราะว่าต้องไปทำพระราชพิธีต่อตอนเย็นที่ท้องสนามหลวง
ครับครับ ครับ
นะฮะอันนี้การพูดคุยกันก็เป็นวาระปกติเลยครับว่าท่านใดมีวาระอะไรแต่เมื่อวานนี้ก็จะมีวาระที่เป็นพิเศษขึ้นมาก็คือ สถานการณ์ทางการเมืองนะครับในหลังจากที่พรรคก้าวไกลถูกยุบนะครับแล้วก็ตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาคือพรรคประชาชน
ครับ ครับ
ในเรื่องนี้ก็คือมีสมการทางการเมืองเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ
ครับ
ก็ผลสรุปก็คือไม่มียกเว้นแต่สส บางท่านของพรรคก้าวไกลที่ถูกตัดสิทธิ์
ครับ
นะครับน่าจะประมาณสัก5คนที่ไม่ได้กลับเข้ามาอยู่ในสภาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่มีการพูดคุยกันก็เรื่องของหนึ่งก็คือการ ตั้งรองประธานสภา
ครับ
นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของจำนวนประธานกรรมาธิการสามัญในสภา
ครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
ครับ
นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของการหาผู้สมัคร พิษณุโลกเขตหนึ่งแทนหมออ๋อง
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการประชุมเนี่ยมันใช้เวลาประมาณแค่40นาทีเพราะว่า ทุกท่านต้องรีบกลับไปที่ท้องสนามหลวงเพื่อจะ ดำเนินพิธี
ครับ
จุดเทียนชัยถวายพระพรพรุ่งนี้เมื่อวานนี้นะครับก็ประมาณนั้นแหละครับ
โอเค ครับ โอเคโอเค ยิ่งฟังก็ยิ่งสับสนเพราะว่าตอนเช้าๆคุณอนุทินภูมิใจไทยก็บอกว่าเย็นวันนี้จะคุยกันเรื่อง Entertainment Complex คุณพีรพันธ์ทางฝั่งรวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าจะคุยกันเรื่อง Entertainment Complex นะครับแต่ไปไปมา
ครับครับ
มาทำไมจึงไม่คุยกันจึงแปลกใจ
หนึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่แจ้งทราบนะครับว่าตอนนี้ขณะนี้ร่างเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็กระบวนการก็เป็นไปตามอย่างไรแล้วบอกไทม์ไลน์ว่า อาจจะมีการเสนอครม.เมื่อไหร่และจะเข้าสภาเมื่อไหร่แค่นั้นเองครับ
ไทม์ไลน์
ไม่ได้มีการลงรายละเอียด
อ๋อหมายถึงมีการคุยเหมือนกันแต่เป็นการรายงานอัปเดตความคืบหน้างั้นเหรอคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
เรื่องของ แค่นั้นครับแค่นั้นก็คือแค่แจ้งเพื่อทราบไปเฉยว่าณขณะนี้ร่างเนี่ยถึงไหนแล้วเสร็จแล้วหรือยังนะครับแล้วก็จะมีการเข้าครม.เมื่อไหร่และจะมีการ ไอ้นั่นเมื่อไหร่จะมีการเข้าสภาเมื่อไหร่นะครับซึ่ง ท่านภูมิธรรมเองก็อยากที่จะให้พรรคร่วมเนี่ยไป พูดคุยกันนะครับภายในพรรคตัวเองนะครับหลังจากร่างเสร็จแล้วก็การทำวิจัยวิจารณ์เสร็จแค่นั้นเองครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องไอ้
เดี๋ยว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 
Entertainment Complex เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้วยความเคารพฟังไปฟังมาฟังไปฟังมา เมื่อวานตอนเย็นในที่ประชุมพรรคร่วมก็มีเรื่องของ Entertainment Complex
คุยกัน
แต่เป็นเรื่องของการแจ้งเพื่อทราบไทม์ไลน์ของร่างพรบไปถึงไหนอย่างไร
แค่นั้นครับใช่
พร้อมกับตบท้ายว่าคุณภูมิธรรมก็ตบท้ายว่าอยากจะให้แต่ละพรรค
ให้แต่ละพรรค
กลับไป ทำความเข้าใจกันภายในพรรคของตัวเองเรื่องร่างพรบฉบับนี้
ไม่ใช่แค่เรื่องพรบฉบับนี้ครับ
สรุป ครับ
ทุกเรื่องที่เราคุยกันในประชุมเมื่อวาน
ครับครับครับ ครับครับสรุปก็มีเรื่อง
จ้ะ
Entertainment Complex เข้าสู่การประชุมนั่นแหละแต่ว่าเป็นเรื่องของการแจ้งเพื่อทราบและเป็นประเด็นที่ว่ากันด้วยเรื่องของไทม์ไลน์มันไปถึงไหน
ประชุมหารือ เพื่อทราบ
แค่นั้นเองครับใช่ครับถูกต้องครับ
แค่นั้นเอง
ไม่ได้มีการพูดคุยถึงรายละเอียดว่ามันคือตอนแรกที่สื่อถามกันเนี่ย คือเหมือนกับว่าจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องหลักแล้วก็พูดคุยกันถึงรายละเอียดซึ่งมันไม่มีฮะ
แล้วถ้าเช่นนั้นตอนเชิญประชุม
แจ้งวาระ
แจ้งวาระกันอย่างไรทำไมคุณอนุทินคุณพีรพันธ์จึงเข้าใจไปดังนั้นนั่นแหละครับว่าจะมีการพิจารณาเรื่อง Entertainment Complex
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยครับแต่ว่าคือลักษณะการเชิญประชุมก็คือเชิญประชุมตามปกติทุกเดือนอยู่แล้ว
ครับครับ
ครับผม
แต่ว่าที่จริงนะคุณสรวงศ์ด้วยความเคารพจริงๆถ้าแค่ไทม์ไลน์ของร่างพรบ
ครับผม
Entertainment Complex นะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องนำมาพูดกันในวงประชุมระดับหัวหน้าและเลขาพรรคร่วมรัฐบาลนะ
ไม่ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับพี่ดนัยครับมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องพรบ Entertainment Complex เท่านั้น นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือ
อืม ครับ
องค์ประกอบของสภาตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับพรรคร่วมจำนวนเท่าเดิมหรือไม่นะครับพรรคฝ่ายค้านจำนวนเท่าเดิมหรือไม่
อืม ครับ ครับ
จะมีการตั้ง รองประธานสภาขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับจะต้องมีการเอาโควต้าของประธานกรรมาธิการสามัญในสภามาดู
ครับ ครับ
เนี่ยแหละครับอันนี้คือประเด็นหลักประเด็นใหญ่สำคัญแต่ว่า
ครับครับครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการประชุมพิเศษอะไรนะครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้เน้นย้ำเลย
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ยิ่งฟังก็ยิ่งงงคุณสรวงศ์เพราะว่าแต่ในแต่ละหัวข้อที่คุณสรวงศ์พูด บอกว่ามีการคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การตั้งรองประธานสภาจำนวนกรรมาธิการสามัญจะขยับปรับเปลี่ยนกันอย่างไรหรือไม่การหาตัวผู้สมัคร เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกเขตหนึ่งแทนหมออ๋อง เรื่องพวกนี้มันคุยกันในวงวิปมันคุยกันในวงอื่นได้นะมันไม่จำเป็นที่จะต้องยกมาคุยกันในระดับหัวหน้าพรรคเลยนะ
ไม่ คือ อย่างนี้ฮะมันไม่จำเป็นนี่ครับคือเรื่องนี้ผมเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ พี่ดนัยครับเพราะว่าอย่างแรกเลยอะ
ครับครับครับ
เรื่องตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยไม่สำคัญตรงไหนครับทำไม ระดับหัวหน้าพรรคหรือรองหัวหน้าพรรคคุยกันไม่ได้
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้ว โควต้าตัวโควต้าในเรื่องของประธานกรรมาธิการมันก็มีผลกับพรรคการเมืองทุกพรรคอยู่แล้ว
ครับครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวผู้สมัครพิษณุโลกเขตหนึ่งซึ่งต้องแทน ท่านรองปฏิพัฒน์ที่หลุดตำแหน่งไปเนี่ย ก็มันก็สำคัญครับผมมองว่ามันไม่เห็นแปลกเลยครับ
ครับครับครับ
แม้ ไอเรื่อง Entertainment Complex ต่างหากที่ผมว่านั่นแหละคุยกันในวิปได้
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องไอ้พวกนี้สำคัญกว่าคือแล้วก็เน้นย้ำอีกทีว่าเป็นการเชิญประชุมประจำเดือนทุกเดือนอยู่แล้ว
อืมครับครับ
นะครับไม่มีวาระอะไรพิเศษขึ้นมาเลยครับ
โอเคก็รับทราบกันตาม
อ่ะ
ครับผม
นี้โอเคกราบขอบพระคุณมากครับคุณสรวงศ์
อืม
ขอบพระคุณมากครับพี่นายครับพี่
ขอบพระคุณ
ค่ะ
อมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะคุณสรวงศ์เทียนทอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ